สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อูหมอดูจิตอาสาพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ ครับ วันนี้ผมมี แขกรับเชิญพิเศษครับ ชื่อพี่บัญชา พี่บัญชาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พี่บัญชาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ และก็เลขศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมีความรู้ดีๆ ที่จะมาถ่ายทอดกัน ผมก็จะขอความช่วยเหลือจากพี่บัญชาสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดกันเรื่อง การพยากรณ์ รายเดือนของเดือนกันยายน 2565 ว่าแต่ละปักษ์นี้จะมีเกณฑ์อะไรยังไงเป็นอย่างไรบ้าง อะไรจะดีจะเสียครับ
ครับผม
แต่พี่บัญชาวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ พี่บัญชา
ครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านสวนสุขจิตนะครับ สวนองุ่นครูนา อยู่ที่พิกัดก็ บ้านเลขที่1/1 หมู่ 9 บ้านศรีนวล ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาถิ่นเขมรนะครับ
ครับผมอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนจะเข้าไป ช่วยกันพยากรณ์ เดี๋ยวผมรบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยกันนะครับ ครับ แล้วเราก็มาเข้าเกณฑ์พยากรณ์ของชาวราศีกันย์ ของเดือนกันยายนด้วย
ครับผม
2565 นะครับ ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับ จากอิทธิพล คราวนี้ ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวศุกร์อยู่ใกล้ๆตัว
ครับผม
มีเกณฑ์ยังไงดีบ้างครับพี่
ครับตอนนี้ คนราศีกันย์ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจะเบิกนำเลยก็คือในเรื่องของคำพูด คำสัญญาหรือสัจจะวาจา
ครับผม
ช่วงนี้ ให้ยึดมั่นไว้ให้ดี ให้ระลึกไว้ให้ดีนะครับ อย่าผิดสัญญา ไม่งั้นคุณจะโดนรีเจ็คงานได้ง่ายๆ โดนยกเลิกสัญญาได้ง่ายๆ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ดาวพุธกับดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนตนุ มันสลับเรือนกันอยู่
ครับผม
มันก็เกิดเป็นดาวอนุเกษตร ดังนั้นอิทธิพลต่างๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ขึ้นอยู่กับเราทั้งหมด
ครับ
นะครับ ถ้าหากว่าเราทำผิดทำนองคลองธรรม ทำไมจึงบอกว่า ทำนองคลองธรรมล่ะ เพราะว่า ดาวพฤหัสที่เป็นดาวแห่งสัจจะวาจา ดาวแห่งคุณธรรม อยู่ในเรือนปัตตนิเป็นเกษตรซะด้วย เล็งเราอยู่ ดังนั้น การที่เราทำอะไรก็ตามเคยสัญญาอะไรไว้ก็ตามไม่ว่าจะด้วยลายลักษณ์อักษร คำพูดด้วยวาจา
ครับ
สิ่งใดๆที่เกิดขึ้น ด้วย คำพูดก็ตามด้วยตัวเราด้วยทั้งสองฝ่ายก็ตามให้เรายึดมั่นถือมั่นไว้นะครับทำตามให้ได้
ครับผม
แล้วปัญหาจะไม่เกิดแต่ถ้าคุณบิดพลิ้วแม้แต่นิดเดียว คุณดิ้นไม่หลุดนะครับ
ครับ
เพราะว่า ดาวพฤหัสจ้องอยู่
ครับผม
นะครับ
ฉะนั้น ดาว อังคารที่มีการอยู่ในภพของ ศุภะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็จะขอบอกไว้อีกอันว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ที่พี่พูดมาเกริ่นมาแล้วก็คือการผิดคำพูดการผิดสัญญาเอ้ย บอกว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นก็ให้ระวัง
ครับ
จะโดน นายจ้างหัวหน้า
ใช่ครับ
ครับผม จะเล่นงานคุณเข้า
ถ้าเป็นลูกน้องเขาก็อาจจะตกงานเราดื้อๆอะครับคุณโอ
ใช่ครับน่าจะเป็นประมาณนั้น
ครับ เพราะว่า
อ๋อผมอีกอันหนึ่งถ้าอยากจะเสริม ผมเห็นดาวเกตที่เข้าตรงนี้
ครับ
ดาวเกตนี้มันอยู่ในภพ อะไรใหม่ๆปุตตะอะไรใหม่ๆเอ๊ะหรือว่าที่คุณไปผิดสัญญากับเขาเนี่ย
ปุตตะ ครับ
คุณเจออะไรใหม่ๆหรือเปล่า
ใช
มี่เกณฑ์ที่จะเฮ้ย ไอ้ซ้ายก็ดีขวาก็ดี
อืม
เออเฮ้ยกูเอามันไม่เอานี่แล้วกันวะกูเคยสัญญากับเขาไว้แล้วกูจะไปทางนี้แทนไม่ได้นะครับเกณฑ์แบบนี้
อืม ครับ
ครับผม
ได้ใหม่ลืมเก่าพูดง่ายๆครับถ้าจะไปมองว่าเออเราไปเจองานที่อื่น แล้วเราจะ ทิ้งสัญญาตัวนี้ไปเอางานใหม่อะไรประมาณนั้นก็เป็นได้นะครับ
ก็ ถูกฟ้อง
ใช่ครับคุณอาจจะถูกฟ้องก็ได้ ต้องมองดีๆนะครับเพราะว่า
ครับ
ดิ้นยังไงก็ดิ้นลำบากเพราะว่า ดาวราหูที่เป็นอริ
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นมรณะ
เพราะดาวราหูเนี่ยจะเป็นช่องทางการซิกแซก
นะครับ ใช
จะหลบ่ซ้ายหลบขวาตอนนี้มันหลบไม่ได้อยู่
ครับ หลบไม่ออกครับเพราะอยู่ในเรือน
ขอให้ทำอะไรแบบตรงๆ
ครับผม
ตรงไปตรงมาดีที่สุด
ใช่ใช่ครับ
ครับผมส่วนเรื่องการเงินบ้างล่ะครับพี่
ได้ไม่คุ้มเสียนะครับคุณหมู
อะไรนะครับ
ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ
ได้ไม่คุ้มเสียนะครับผม
ครับเพราะว่า ดาวมฤตยูกับดาวอังคารอยู่ร่วมกันในเรือนศุภะ
ครับผม
เขาเรียกว่ามันเหมือนประทัดนะครับคุณจะมองว่าดอกเล็กๆคงไม่มีอันตรายอะไรแต่อย่าลืมว่าดอกประทัดดวงนั้นใหญ่มากเสียงดังมากนะครับให้ระวังให้ดี
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
อะสอบมาเรื่องการเงินกันบ้างจะเป็นอย่างไรดีไม่ดี
การเงินตอนนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าหากเรายังมีในเรื่องของ อย่างที่บอกตอนแรกก็คือยังรักษาสัญญายังรักษามั่นคงในศีลในธรรมในสัญญาคำพูดอะไรต่างๆถ้าเรารักษาตัวนี้ได้ ดีแน่นอนครับ
ดีแน่นอนครับใช่
เพราะว่าดาวศุกร์ เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระรายได้
การเงินการเงิน
การเงินการทองของเรา
ใช่ครับ
อยู่ในเรือนของเราเองในเรือนตนุ ของราศีกันนะครับ ดังนั้น ถ้าเราทำอะไรถูกต้อง คือเอกสารก็ สัญญาต่างๆเราทำตามเรียบร้อยดีทุกอย่างหมดจด
ครับผม
ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับผม
พูดง่ายๆตอนนี้ก็คือ ถ้าเราเดินตามเส้นทางยังไงก็ถึงเป้าหมายครับ
ครับผม
อย่าเดินออกนอกทางอย่าแวะข้างทางก็พอนะครับ
ครับแวะปั๊มได้ไหมครับ
ปวดท้องฉี่ไปได้พักผ่อน
อ๋อโอเคครับผม
ครับ
ครับส่วนเรื่องความรักผมก็มองว่า ต้องเหมือนเพลงอัศนี ได้อย่างเสียอย่าง
ใช่
ครับ
ครับ
เก่าก็แสนดี
ใช
ใหม่ก็เข้าทีอย่างนี้จะเลือกยังไงดี
่ เราต้องดูว่าเราสัญญากับคนเก่าไว้ยังไง
ครับผม
ถ้าเมื่อคนเก่าสัญญามันหมดแล้วไปเถอะครับ
ครับ
หรือถ้าหากว่าไม่ดีทั้งคู่ก็ไปเถิดทั้งคู่เลยครับ
ครับผมแต่เอาเป็นว่าสัญญาเคยทำเอาไว้ ไม่ได้ครับต้องรักษาสัญญา
ใช่ครับ
ครับผม
เดือนนี้อดทนหน่อยนะครับ
ครับผม โอเคมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับพี่
ครับก็คือถ้าพูดถึงในเรื่องของโอกาสใหม่ๆเราอย่าเพิ่งเลือกนะครับเพราะว่ายังไงซะดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ดาวเสาร์ก็ยังเป็นของเก่าอยู่ ยังไงซะของเก่าดีกว่าของใหม่แน่นอนครับ
ครับผม
อย่าไปมองว่าของใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมไม่ใช่นะครับ อาจจะเคลือบ แฝงด้วย กลอุบายต่างๆให้เราหลงกลได้ง่ายๆดังนั้น ช่วงนี้ อยู่ที่ตัวเรา ต้องมั่นคงในตัวเองครับ
ครับผม
หยิ่งยโสเชิดหน้าเข้าไว้ สู้ต่อไปนะครับด้วยเส้นทางที่ เรามองว่าเราทำมาดีแล้วเราก็ต้องทำต่อไป อดทนอีกนิดครับ พ้นเดือน
กันยา
กันยา อาจจะตุลาไปปลายเดือน
ครับ
ทุกอย่าง คุณจะได้เลือกทางที่ถูกต้องหรือว่า
ชัดเจนกว่านี้
ชัดเจนได้อีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า ครับผม
สู้นะครับ
ครับสู้ครับสำหรับชาวราศีกันย์ครับผม
ครับผม
จบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆของเดือนกันยายน 2565 นะครับอย่างไรก็ตามผมฝากขอบคุณ พี่บัญชามากๆนะครับผมที่มาเป็นพิธีกรร่วมในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม ครับ
ครับอย่างไรก็ตาม
ยินดีนะครับ
ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนโอเคก่อนจะทิ้งท้ายไปผมขอคติดีๆสักอันนึงนะครับพี่บัญชา
กับ คติของผมที่ยึดถือมาตลอดเลยก็คือ อย่าอยู่อย่างท้ออย่าอยู่อย่างอยากอย่าท้อทอฝันให้เสร็จนะครับ ความหมายก็คือ การที่เราอยู่ด้วยความอยากเราก็จะเกิดความทุกข์นะครับ อย่าท้อก็คือเราทำอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเสมอ เราจะต้องสู้และก็มีความวิริยะอุตสาหะในงานที่ทำนะครับคืออย่าท้อ ทอฝันให้เสร็จก็คือเราอย่าทิ้งเป้าหมายของชีวิตนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จุดโฟกัสสูงสุดของชีวิตคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ฝันไว้ไปให้ถึงนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีและมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ